ก็ที่หลียกขึ้นมาตรงนี้นะคะ ก็เป็น BLDC นะคะ Jet Hair Dryer นะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะก็มีในเรื่องของนะคะ ระบบมอเตอร์ BLDC นะคะ ที่มีพลังลมเนี่ยแรงมากเลยนะอ่า
ก็เป็นเป่าไฟฟ้าด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ
ใครที่เป็น
อ่าเดี๋ยวยืนขึ้นเลยนะคะ มา
นี่เลยครับผม
ครับ
นี
นี่ก็ไม่อ่ยากจะอวดหรอกฮะว่าลมแรงมากนะครับผม นี่
นี่เปิดแล้วนะคะ และตัวนี้เนี่ยนะคะเสียง
ให้ฟังเสียงลมเลยครับ
ไมค์ผมแห้งพอดี
ต่อไมค์เอาต่อไมค์อยากจะให้ทุกคนได้เห็นนะอันไหนลองต่ออีกที มีแค่นี้แค่นี้
อันนี้คือลมเบาสุดนะครับผม
ใช่ก็คือ
จริงๆเป่าได้แรง
ใช่น้ำน้ำลายนะที่อยู่บนไมค์ก็คือแห้งเรียบร้อยแล้ว
มากเลย
น่ารักมากขนาดจ่อไม้นะยังยังเบาขนาดนี้นะคะ
ดีจริง
อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็คือเสียงเนี่ยค่อนข้างเงียบมากนะคะ
ๆอืม
หมดปัญหาเวลาที่เรานะคะ ไปที่ไหนหรือว่าใช้มี roommate มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป่าผมตอนกลางคืน
อ๋อก็ไม่ไม่
อืม
โอ้
ต้องกลัวว่า roommate จะด่าใช่ไหมครับเพราะว่า
ใช่ไม่ต้องกลัวว่าเฮียจะว่า
เอ้ยอืมอันนั้นไม่น่า roommate แล้วแหละ อันนั้นอาจจะ soulmate ครับผม
แรงมาก แรงมากเลยนี่
นิดนึงขอนิดนึงขอนิดเดียว ครับ
อ่าหรือว่าเราจะเลื่อนโต๊ะมาทางฝั่งพี่หลีดีกว่าไหม
นะ
ครับ
นะคะทีมงานช่วยเลื่อนโต๊ะมาทางฝั่งพี่หลีนะคะ ทุกคนจะได้เห็นนะคะนัทกับ NuNew ชัดๆนะคะอ่ะโอเค คราวนี้นะคะเรามาพูดถึงตัวนี้กันต่อ.